สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นอูดูโอนะครับวันนี้เรามาทำอะไรพี่
เซนเซอร์วันนี้มีคนหลวมตัว
ในที่สุดหลังจากการบากบั่นทำคอนเทนต์อย่างยาวนานของเรา
<laughs>
Porsche Thailand AS ก็หลวมตัว
หลวมตัว
เอา Cayenne ใหม่มาให้เรา test
มาให้ test มาให้รีวิว
แต่ถ้าเราจะรีวิวรถใหม่คันเดียวมัน
แม่งไม่สนุก
ไม่หนุก
เพราะว่าจริงๆอ่ะเราคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ
ไม่ใช่แนว
Cayenne เราเนี่ยจริงๆเหมือนคนชอบที่เป็นออฟโรดแต่วันนี้เรามาดูก่อนว่าแต่ละรุ่นจากรุ่นแรกซึ่งเป็นรถคุณอู๋เนี่ยจนไปถึงรุ่นสุดท้ายอ่ะมันต่างกันยังไง
ล่าสุดรุ่นล่าสุด
รุ่นล่าสุด
คันนี้เป็นรถผมเป็นเทอร์โบเป็น 95 เทอร์โบก
เทอร์โบ็ก็จะ full option หน่อย ฮะไฟเฟย
full option หน่อยไฟเฟยมีโป่งโป่งคิ้วนู่นนี่นั่นแต่
นี่ เทอร์โบก็จะเป็นรุ่น full option ที่สุด
เป็นน่าจ
option น่าจะเต็มที่สุดแล้วตอนซื้อนี่แทบจะไม่ต้องกด option อะไรแล้วถูกปะ
ะเป็น SUV คันแรกของโลกที่แม่งแรงม้าขนาดนี้400 กว่าม้าบ้าบอมากอ่ะอันนี้คือ
ใช่
95.2 หรือ 957
ก็มีเครื่องก็จะมี V6 S Diesel Turbo ยังไม่มีไฮบริดอันนี้ยังไม่มีไฮบริด
ซึ่ง V6 ของจุด2กับจุด1เนี่ยก็คนละ CC นะอันนี้มากกว่า 200 cc V8 ก็มากกว่า200
ใช่
cc
ไฟก็จะต่างกันอันนี้ไฟจุด2
ครับ ก็จะดูเซ็กซี่กว่า
แล้ว ใช่
กระจังหน้าก็จะเริ่ม เป็น signature ละ
Gen 2นะครับก็คือหลังจากที่ทำมากี่ปีแล้วนั่นนะประมาณเกือบ10 ปีก็ออก Gen 2 มาคือ958
มันก็จะหนึ่งก็จะ aero มากขึ้นแล้วก็ luxury มากขึ้นฟังก์ชันออฟโรดแบบจัดๆน้อยลง
นะครับก็จะเห็นว่ารูปลักษณ์มันเริ่มมนขึ้นจริงๆก็ส่วนตัวผมว่ามองว่ามันพยายามจะ luxury มากขึ้น มี
มองผ่านๆนี่เหมือน
ลดความแบบ
ไอเนี่ย Panamera
เริ่มมีความเป็น luxury มากขึ้น อันนี้ความต่างอันนี้ก็หายากมาก
ซึ่ง คือไม่อยากจะบอกนะครับว่า
พี่โชคดีมากไปเจอน้อง
คือจุด2เนี่ยมันมีน้อยอยู่แล้วทุกรุ่นแล้วยังหาจุด2ดีเซลมาได้ด้วยกับจุด1ดีเซลซึ่งบอกเลย Cayenne รุ่นนี้ส่วนใหญ่มาไฮบริด
ใช่
ดีเซลนี่หายากมาก
ใช่
แย่งกันแบบเจอนี่แบบ
อันนี้คืออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแต่ว่าดีเซลมันมี2แบบมันมีฝาขาวกับฝาดำอะไรสักอย่างหนึ่ง
รุ่นใหม่รุ่นเก่า
รุ่นใหม่รุ่นเก่าโอเคเราก็มาถึงรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือ E3
รุ่นปัจจุบัน
ก็คือ Generation 3เขาเรียก E3 E 3.1 E 3.2
โอ้
อันนี้คือรุ่น ก็รุ่นนี้แหละ แต่ว่ายังไม่ใช่รุ่น
ก่อน minor change ก่อน minor change
จุดสองก่อนมาเช็ค ครับขอบคุณมาก
ก็ยังจะคงเอกลักษณ์ของ Cayenne อยู่คือกระจัง3อัน
ฮะ
นะ มาที่ไหนก็รู้ว่า
แล้วก็
Cayenne
คือผมว่าพอมาอันเนี้ยรุ่นเนี้ยมัน super high-tech ละ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลย คือมัน jump generation มาก พอมาถึงรุ่นเนี้ยความรู้สึกว่าคือมันเป็น gen ที่มันเปลี่ยนเยอะมากละมันแบบ completely new เออ
มันสบายอ่ะ
มันแบบ
คือตอนเห็นนะพี่รู้สึกว่าแบบออฟโรดจะไหวเหรอวะ
สบายมาก เออ
พอเห็นรถเขาไปได้เรื่อยเลยนะแบบกุ้งกังกุ้งกังเขาไป
แล้ว คันนี้ของเขาคันนี้เป็นคูเป้ด้วย
เป็น coupe
เป็น coupe
ข้างหลังก็จะ sleek กว่า
ข้างหลังจะลาด
ก็ body line เนี่ยจะมีความ
ก็ที่รู้กันอยู่ นะฮะ
เป็นสปอร์ตมากๆ
คือ อันนี้ E3 มาเป็นครั้งแรกที่ Cayenne ออก body มา 2 แบบ แบบธรรมดากับแบบคูเป้
อ๋อโอเค
ใช่ ถ้าเดี๋ยวลองไปดูของคันใหม่อันนั้นเอาเป็นแบบธรรมดามาเพื่อจะได้เห็นชัดเจน
รถใหม่ ชัดเจน
แต่ว่ารุ่นใหม่ก็มีธรรมดาและมีคูเป้เหมือนกัน Cayenne ใหม่ที่ว่า
วันนี้เขาหลวมตัวมากนะให้เรามา2คันเลยนะ
ใช่มีทั้งธรรมดาแล้วก็คูเป้
ธรรมดาคือตัวนี้
ทีนี้ ใช่
ท้ายมันจะ
ไม่ลาดมาก
ไม่ลาดมากก็จะแบบเก็บของเยอะนั่งสบายหัว
แล้วก็ พวก แพ็กเกจล้อจะเล็กลงมาหน่อยแต่ยางจะหนานุ่มสบาย นะฮะก็คือพี่ว่า Cayenne ใหม่อ่ะมันก็คงมาพร้อมระบบทุกอย่างแหละ แล้วก็ จริงๆที่เปลี่ยนผมที่เปลี่ยนเยอะที่สุดน่าจะ experience ภายใน เพราะว่าข้างในเนี่ยจอเจออะไรมันยาวหมดเลย
พี่รู้เปล่าว่าจอฝั่งคนนั่งแม่งเป็น privacy ด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ
คือคนขับมองไม่เห็นนะว่าคนนั่งเล่นอะไรอยู่
อ๋อเหรอเฮ้ยอันนี้ดีไว้ อันนี้ดีอันนี้ดี
แอบชงแอบแชทไม่มีใครรู้
<laughs> อันนี้ดีอันนี้ดี ก็แต่ผมว่าไอ้เรื่อง Cayenne เรื่องการเอาไปแบบออฟโรดหน่อยๆอะไรเงี้ยสบายอยู่แล้ว เพราะว่ารุ่น E3 ของพี่ตีก็เห็นมาอยู่แล้วว่าไปลุยมาได้คือเป็นการ
ของพี่ตีก็คูปถูกป่ะ
ใช่มันเป็นรถที่เป็น sport utility จริงๆนะฮะก็คือใครที่อยากจะได้รถครอบครัวที่เป็น utility อ่ะมันก็ตัวเลือก Cayenne มันก็เป็นหนึ่งใน สุดๆแล้วเหมือนกัน
พ่อบ้านเท่ๆ
พ่อบ้านเท่ๆแม่บ้านสวยๆว่าไปอันนี้เป็นตัวคูเป้
คูเป้ท้ายก็จะลาด แล้วก็จะออก
ใช่
accent sport มากๆคือมีสปอยเลอร์และมีตูดเป็ด
มีสปอยเลอร์ อ๋อนี่มี ducktail เล็กๆสวย
มี ducktail เล็กๆด้วยสวย
นะฮะ
นะฮะก็อย่างคันนั้นเนี่ยข้างหลังเป็นสีดำคันนี้เป็นคาร์บอน
ใช่
คันนี้หลังคาคาร์บอนด้วยนะ
อ๋อเออนี่เป็น lightweight option
ผมว่าคันนี้แม่งมี10อะ
คือถ้าใครอยากได้แบบอารมณ์สปอร์ตมากขึ้นก็เป็นคูเป้ถ้าอยากใช้งานใส่ของได้เยอะขึ้นมานิดนึงก็เป็นธรรมดา เฮ้ยคันนี้ข้างในเบาะสวยอ่ะ
เบาะแม่งสุดยอดมาก
นี่เบาะเป็นลายเขาเรียกว่า
ทูทาว
ฮาวทูธ
ฮาวทูธ ฮาวทูธแล้วก็นี่เป็นคาร์บอนนะลายคาร์บอนหมดเลยนะ
คาร์บอน ใช่เนี่ยที่บอกก็จะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือตรงนี้แล้วก็เกียร์จะย้ายไปอยู่ข้างบนเป็นอะไรเล็กๆเหมือนของพวก992แต่ว่าไปอยู่ข้างบน สวย คือภายในนี้แบบเหมือน all new อ่ะ
สุดยอดอ่ะ
ใหม่หมดภายในใหม่หมด โดยเฉพาะตรงจอ
นี่ plug-in นะครับอันนี้ plug-in
ตอนนี้ plug-in
มีแบบตั้งเวลาชาร์จเร็วนู่นนี่นั่น
แล้วก็ตอนนี้อู AS ก็มีรถเลยนะ
มีรถเลยด้วยเหรอ
ตอนนี้ AS มีรถเลย
พอเหอะ
ซื้อได้เลยมีรถให้เลือกเลยไม่ต้องรอ เดี๋ยวคันนี้น่าจะออกไปดูตัวจริงๆได้ที่
มอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์
นี่พี่หลังคาก็ไม่ได้เตี้ยมากนะตอนแรกนึกว่าไอ้คูปหลังคาข้างหลัง
ข้างหลังนั่งได้ข้างหลังสบาย
คือผมก็ full size คนไทยธรรมดาคนหนึ่งอ่ะเนี่ยเหลือกำปั้นหนึ่งอ่ะ
ใช่เนี่ยที่เหลือเยอะเลย ใช่มันจะเป็นของผมเนี่ย
มันจะเป็นของผมไม่ใช่เมียสี่นะ <laughs> เมียหนึ่งลูกกับสี่
นี่ โอ้
อันนี้ก็เหมือนกับแบบสามารถถอดไอ้นี้ได้แล้วนี่ก็จะเป็น
ตัวกัน
ตัวตะแกรงว่าเวลาเราเอาหมาไปด้วยกับเราหมาขึ้นท้ายรถวิ่งฟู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 
หรือไม่ก็ถ้าใส่ของที่มันล้นก็ไม่อยากให้ของขยับไป ดีครับ
พอแล้วแค่นี้พอแล้วรักจะขับคูปก็
พอใช่พอแล้ว
เท่านี้พอ
นะคูเป้ก็สวย
คูเป้ก็สวย
โอเค เรียบร้อยวันนี้ก็สนุกเพราะว่า Cayenne ก็เป็นแพลตฟอร์มที่เราหลังๆเราก็มาชอบอยู่แล้วเพราะว่าเรา
มาก ชอบอยู่แล้ว
ได้มาทำเป็นรถออฟโรดเล่นก็เป็นกิจกรรมใหม่ของพวกเราที่ได้ไปทริปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ถามว่ารถอ่ะมันพรูฟแล้วว่ามันดี
ก็ คือหา เรื่องใช้เวลาอยู่กับป๊อตมากขึ้น
ใช่
คือแต่ก่อนนี้911จะเก่าจะใหม่ก็เข้าป่าเข้าเขาไปกันแต่ก็
มันก็ได้แค่ประมาณนึง
ถนนที่เขาไม่ไปกันอ่ะ แต่คราวนี้ไปแบบ
ไปได้จริง
ไปได้จริงไม่ควรเข้าไปอ่ะก็ไป
<laughs>
ติด
ติด <laughs> แต่ก็โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็
เดี๋ยวสองคันนี้ไปมอเตอร์โชว์ด้วย
ใช่ไป
จูงกลับบ้านได้เลย
แล้วก็ AS ก็มีรถแล้วด้วยก็ไปหาซื้อได้เลย ตามนั้น
ผมว่าสีเหลืองนะ
สีเหลืองน่าจะสวยนะมีไหมวะ
สีเหลืองนี่น่าจะโดน
Pastel Yellow Paint to Sample ครับ
ขอบคุณ AS เอารถมาให้เราลอง
Porsche Thailand
Porsche Thailand
ได้
ที่ไม่ให้รถเรายืมกลับบ้าน
เอามาแล้วกลับไปเลยไหมล่ะ
กลัวจ่ายตังค์ไง
เฮ้ยเราเอาไปก่อนจ่ายตังค์ทีหลัง
หลังนานๆเลยได้ปะ
<laughs> เดี๋ยว ไม่ก็เดี๋ยวพอเขาทวงเขาเอาไปคืนเอาไปใช้เล่นก่อน ไป test ไป
ยูทูบเบอร์คนอื่นจะทำอย่างนี้นะ
<laughs>
แต่เราไปจริงนะเราไม่ได้พูดเล่นไปพี่
ไป <laughs>
คืออีกเรื่องหนึ่งนะ กล้องยังถ่ายอยู่ได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมจะบอกว่าเนี่ยสตาร์ทรถตอนแรกเสลอมากไม่เคยมีรถไฮบริดสตาร์ทเสร็จเฮ้ยทำไมแบบเครื่องมันไม่ดัง ปรากฏเปล่าครับ
อ่ะ
นี่คือติดแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายออกตัวเอาไอ้เหี้ยออกตัว <laughs> ไปจริง
นี่คือไปเลย เนี่ยเงียบฟึบกิ๊บออกจากบ้านไม่มีใครรู้ ว้าวกูกลับบ้านแล้วเว้ย
เมื่อกี้
เครื่องติด
อ๋อ
กระทืบเครื่องติดไง
เสียงปรอดเลยอ่ะ
ก็กดไปซะ
เออนี่รถนี่มีกล้อง360องศาด้วยนะ
ความรู้สึกอะมันนิ่งอะมัน
ใช่
stable อะ
ก็ Cayenne อ่ะมันก็ feeling นี้แต่ว่ามันก็ได้รถความเป็นรถสปอร์ตใน SUV ที่พี่ว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่เจ้าที่ทำได้
คือจังหวะมันกระชากเมื่อกี้ คือจากที่ออกไปเป็นไฟฟ้าแล้วเป็นเครื่องติดแม่ง smooth มากอะ
เออ เออ
คือเหมือนแบบ
แต่เสียงมันเพราะเลยนะมันก็เพราะ
คือแม่ง seamless อะเอาคันนี้ option ท่อสปอร์ต200,000 กว่าบาทเมื่อกี้ดูแล้ว
เออ เสียงแม่งปรอดเลยอ่ะ
คือควรจะซื้อรถ AS
ใช่เพราะว่า
กับ Porsche Thailand เพราะว่าหนึ่งมันมีประกันแล้วสองเนี่ยรถมันค่อนข้าง
ถูก
complicate
ใช่
sophisticate มาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ว่าที่สำคัญคือพวก recall มันส่วนใหญ่มันจะมีแน่ๆ
ๆ ใช่
คือถ้าเราซื้อรถศูนย์มันมี recall เขาเรียกเข้าไปเปลี่ยนอะไหล่ฟรีที่มัน recall ฟรีแล้วมันก็จะจบ
มัน hold value ดีกว่าด้วย
อันนี้คือสิ่งที่ควรจะ consider เวลาซื้อรถเหมือนกันก็คือเอ๊ะแต่รถศูนย์มันแพงกว่าหรือเปล่าแต่ว่ามันมีไอ้บริการหลังการขายแล้วก็ใน value ของพวก recall เนี่ยสำคัญ ก็นะเหมือนแบบเวลาขายก็ขายง่ายกว่าหน่อย
คือรถเก่าๆอ่ะไม่ค่อยเป็นไรหรอกเพราะมันเก่ามากแล้ว แต่ไอ้รถพวกเนี้ยบางทีบางคนขายเนี่ยอย่างเพื่อนผมอย่างเงี้ยซื้อ
ใช่
911 มาแล้วซื้อ extended warranty
เออ
ไปอีก 6 ปี 5 ปี
เออ
6 ปีเลยไม่รู้ตอนเขาขายอ่ะรถเขาเหลือ warranty ใช้ไปแล้วนะ 3-4 ปีนะ
เออเออ
เหลือ warranty อีก2ปีหรือ 3 ปีอะไรก็ไม่รู้ว่าแม่งวางขาย 4 ชั่วโมง
ไปเลย
ไปเลยแล้วคือไม่ได้ก็ขายถูกขายแพงแล้วแต่ความเร็วความ liquid
ใช่ใช่
ของมันอ่ะ
ก็มันก็อย่างน้อยก็มีที่ซ่อมแน่นอนแล้วก็ซ่อมคือมันก็ซ่อมแบบระบบของศูนย์น่ะแต่ว่าพี่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเวลารถที่มันเป็นรถศูนย์ก็คือพวก recall นี่แหละเพราะ 1,000,000%มันต้องมีแน่ๆนิดๆหน่อยๆบางทีแค่แบบนิดเดียวอ่ะเขาก็เปลี่ยนให้มันก็จบ
อืม แล้วคือเขามีอะไหล่เลยไง
ใช่
มันไม่น่ารำคาญมันไม่ต้องมานะเออซ่อมได้พี่เดี๋ยวรออะไรก่อน3 เดือน
เออ
มัน
โอเค
ไม่ใช่เรื่องอ่า
ไป ลองแล้วนี่เมื่อกี้ ชอบไหม เฮ้ยแต่เสียงดีนะ
มาก
รุด
งั้นอ่ะ
<laughs> Porsche Thailand by AAS Group